กิจกรรมความเพียรไหว้ครูหกแปดวันที่ยี่สิบสองมกราคมวันที่ยี่สิบตอนที่สาม บทที่เก้าพุทธานุสติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจนะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโร ปริสธรรมสารติสัทธาเวนะมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่สิบธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิปโพวิญโยหิติ บทที่สิบเอ็ดสังฆานุสติสุปันสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยา ยะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคาริอัตถปุริสลุขาลาเอสะภควโต สาวกสังโฆอายุเนโยปายุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกนัยโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ บทที่สิบสองสักกตวาสักกตวาพุทธนังโสสังถังพุทธนังวลังอิตตวามุนสานังพุทธเตชนะโสตินานัสสันตุปทวาสเพทุกขาวปูวะอุปาสเมตุเตสกตวาธรรมารัตนังโอสถังอุตมังวลังปาลิลาอุปาสมนังมาเตเชนะโสตินาสัตตุมาตวาสเพ พยาวุปาสเมนตุเตสกตวาสขังรตานังโอสนังอุตมังวลังอาหุเนยังปาหุเนยังกะสังฆเตชนะโสตินานัสสันตุตวาสเพโลกาอุปาสเมนตุเต บทที่สิบสามพระธรรมจตถาชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสมปนังจตุสสาสพังละสังเยปิวิสุงนราสภาธนากาลาทโยพุทธาวันจวิสตินายากาสเพปฏิทิตามหังมัทธาเกเตมุนิสลาสีเสปฏิทิโตมหังพุทโธธโมทวิโรชเนสังโฆปฏิทิโตมหังอุลาสัพพะคุณากโล อาทเยเมอนุตตโรสาลีปุโนจทักษิเนโกทัญโย ปัญจิบาคาสมิงโมคลาโนจวมะเกทักขิเนสวเนไมหังอสุงอนันตสุราสัสโปจะมหานาโม อุสภาสุงวสาโมสเตอาสาโตปฏิสมิงสุริโยวมังคโล นิสีนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุกโวกุมาลากัสสโปเทโลมาสีจิตาวัตโก โสมหังวัฒเนนิจังปฏิจากุณากโลปุณโนอคุลิมโลจาอุปลีนันทาสีวลีเทราปัจจายมามาจตานานาเตติเลติลกามะมาเสสาติติมหาเทราวิชิตาชินาสาวกาเอเทติตามหาเทราชิตาวันโตชิโนรสาชลันตาสีลาเตชนะอาตมังเกสุตติตาละ ระตานังปุระโตอาสีทัสสิเนเมตาสุตตกัง ทาทังขังปัจจโตอาสีวะเมอตุกิมาลังคันธโมลาปันติตันติตามอาทานาติจาสุตตกัง อากาเสชะทนังอาสีเทสามาคารารัตติตาทินานาวาลาสังยุตตาตปตกาละลักกตาวาปิตติสัจจาชาตาวา พาหิรันจันตุปัทวาเสสาวินายังยันตุอนันตาชินาเตชะสาวัตโตเมสากิจ นะ สัทธาสัพพะพุทธาปัญชเลชินาปัญญามติวิจาริมหิกะเลตถาปะเลนตุมังมังสเปเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุขโตสุขโต อิชินุภาเวนะทิตุปัตโวธรรมานุภาเวนะจิตาเอตโกสังฆานุภาเวนะจิตันตนะโยรัตตมานุภาปริโตธรรมะสลามิจินาปัญชเลติ บทที่สิบสี่บทสวดมหาหุงมหากา อาหุงสามาปิติติตาวัตตากิเลเมรังลังสุติโท ละสะเลเสนามาลังลานานิสามุปินานิโตวานุมินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกามาปิจุปิตาสปาลันติโพลังปนาลาวะกามังคมาตายะขัง ขันติสุตตาวิธินาชิตวามุนินโตตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิอาลากิลิงยาจาวลังอติมันตาพุทธัง อาวากิจากามลาสีนาวะสาสุธานุนันตาเมนะพุทธวินาชิตวามุนินโท อันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ โอเกจกันตามาอิยาสุธารุนังตังตาวันติโยจจนปฏิตามาลาวันตังอิทิสังขตมโนจิตวามุนินโท อันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตตวากตามุตาลังอิวาคัมพินียาติจยาทุตาวจานังตถากายามันเจสเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสังจาวิหายามันติกจรวากเตตุงบาทาวิโลปิตมนังอิตา คันธาปุตังปัจจปฏิปจาริโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชะมยังคลานินันโทปนันทาภุจกังวิภูทังมหิทังปุเนนะเถระภุชาเคนะปตปยันโตอิทูปเทสาวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาติตติสุเทนะสุทันทะหันธาพลัมมังวิสุทธิสุติมิติกากานิปานังกานาคเทนะวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชะมังคลาตกถาโยวาจโนทินะ ทินาทิเนตระเตมตันติตวานะกาวิธินานิจุปันทวานิโมกาสุขาธิเมยานโลสุปัญโยมหาการุณิโกนาโตอิจวัตรานิยาปสุเตนปารามีสภาวันโตสัมโพมิมุตตนัง เอเตนะตัตถปัจเยโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโหติมะยาเมมูเล ตกยนังทนิวันทโนเอวังตววิชโยโหติชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปังเกสีเสปฏิวิทเกคะเล อภิเสเกสัพพพุทธานังกัตปโตปโตตติสุนังคตังสุมะกลังสุปปตังสุสุติตังสุขโนสุมุตุโตจะสุยิทังความจาริสุปัตนังกยามังมังวาจากัมมังปะทังกินังปะทังกินังมโนกัมมังปณิปณิทีเตภะทักขินาลทักขินานิกตวาละพันตันเทปทักขินาภวันตุเตสัพพะมะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะตัทโสภวันตุเตภวตุสัพพะมะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมานุภาเวนะตัทโสตติภวันตุเตภวันตุเตสัพพะมะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะตัทโสภวันตุเต บทที่สิบห้าสันติทานคาถา ยาเทวตาสันติวิรหา วิลวาสินีตูเปกะเลโพธิกะเลตยิงตยิงตาธัมมทาเนนะววันตุปูชิตาโสตถิงกโลนาเตทะวิหามันตะเลเทราจมัชฌานวกาจภิกขโวสาลามิกาดานาปฏิอุปทาคามาจเทสานิคามากอิสลาสัพพนาบุโพตาสุหิตาววันตุเตชะละภาอุชาเยปีจาตตภวาตตาตชาอรโวปฏิตกานิยานิกังธัมมวาลังปฏิจตเตสเพปิตุตกาตโนตุสกยยังสาตุจิลังสังคตโม ธัมมันตลาตอุปลาสังโฆโหตุสมังโกวะอัฏฐายาจอิจายะอัพเพลกตุตตโมสเพปิธมาจาริโนวุธิตภานุยามะ ธัมเมอริยปเทวิเตสปนาโหตุสเปปิปานิโนพุทธาตตเนธรรมาสารังปเวชันโต กาเลเทโวปปันตตุวุธิอายะตตสังอังสมิทังเตเนตุมาจนิงปาปาปิตาจาคาคาชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปจังรักขันตุสัพพะตา อันที่สิบหกเทวตาอุโชนคาถา ทุกขปตาสนิทุกขาอวันดาสนิปยาโลกันปตาสนิโสกาโหตุสเพปิตานิโนเอตวาสัตตเวเหติสัพพทังพุทธาสัพพทังสัพเพเนวานุโมทันตุสัพพสติติงสิทยาทานังทนันตุสัทยังสีสีลังคักขันตุสัพพทาภานาวิรตาโหตุคันชันตุเทวตากตา สุสิบเจ็ดสุมังคันธถา โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังวิสุมังคลังรักขันตุพระเทวตาสัมมาธัมมานุภาเวนะโสติโหตุนิรันตรังโหตุสัพพังมุสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโหติโหตุนิรันตรัง สัพเพพุทธาปรัตปตาปัจเจทานังจยังพลังอรหันตานังตเตเชนะหลังคพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรัตปตาปัจเจทานังจยังพลังอรหันตานังตเตเชนะหลังคพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรัตปตาปัจเจทานังจยังพลังอรหันตานังตเตเชนะหลังคพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรัตปตาปัจเจทานังจยังพลังอรหันตานังตเตเชนะหลังคพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาปรัตปตาปัจเจตานังจยังวลังอรหันตานังจเตเชนะหลังคพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรัตปัตตาปฏิจานังจะยังพลังอรหันตานังกเตเชนะหลังคาพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรัตปัตตาปฏิจานังจะยังพลังอรหันตานังกเตเชนะหลังคาพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาภรัตปัตตาปฏิจานังจะยังพลังอรหันตานังกเตเชนะหลังคาพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภรัตปัตตาปฏิจานังจะยังพลังอรหันตานังจเตเชนะหลังคาพันธามิสัพพโส ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยาย และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอวยพรแก่ข้าพเจ้าวัตถุมงคลยอดเศรษฐีปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูออกไปตลอดจนพระคุณทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้นให้เปี่ยมอานุภาพแห่งพระปริตรทรงสำเร็จสิทธิทุกประการเทอญสาธุ